พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อน เป็นเครื่องทรงฤดูฝน ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปด้านหลังฐานชุกชี ขึ้นเกยไปยังบุษบกที่ประดิษฐาน พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ถวายพวงมาลัยสักการะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงกราบ ทรงถอดมงกุฎจากพระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงหยิบพระมหาสังประจำพระองค์ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงสงพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงรับพระมหาสังทักษิณาวัตรจากเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงสงพระสุคนที่พระอังสาซ้ายขวา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงรับผ้าขาวจากเจ้าพนักงานภูษามาลา ซับตามองค์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงสวมมงกุฎประจำฤดูฝน ถวายที่พระเศียรพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงคม จากนั้นเสด็จลงจากเกยไปประทับพระราชอาสน์ที่จัดไว้ข้างฐานชุกชี ทรงหยิบผ้าขาวที่ซับองค์พระพุทธมหารัตนปฏิมากรแล้วนั้น ชุบพระสุคนในโถแก้ว แล้วทรงบีบลงในโถแก้วและหม้อน้ำ เสร็จแล้วทรงวางกระทงดอกไม้บนผ่านหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง แล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงคม จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศล่านภาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา เมื่อเสด็จออกจากพระอุโบสถ ทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่ทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในแต่ละปีมีกำหนดเวลา โดยฤดูร้อนกำหนดวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ ส่วนในฤดูฝนกำหนดวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด หากปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลัง ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาของทุกปี และฤดูหนาวกำหนดวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสองสำหรับเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้งสามฤดู ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สร้างเครื่องทรงชุดใหม่ทดแทนชุดเดิม ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปี และเครื่องทรงบางส่วนเกิดชำรุด ซึ่งการจัดสร้างเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรชุดใหม่ทั้งสามฤดู สร้างให้มีลักษณะถูกต้องงดงามตามมาตรฐานศิลปะไทย ให้มีความเหมือนหรือใกล้เคียงกับเครื่องทรงชุดเดิมมากที่สุด